สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกทุกท่าน อ่า คลิปนี้ มาติดตามมึง จาก งวดที่แล้วสูตรงวดที่แล้วสูตรใดมันเข้าแน่ ก็จะได้มาตามต่องวดนี้เนาะครับเนาะ <coughs> เพราะว่าสูตร ทุกสูตรก็ มีเข้าอยู่หลายสูตรอยู่ครับถ้าสมาชิกรู้จักตัดจากยังก็ คงสิมีโชคมีลาภกันเนาะครับเนาะครับเนาะ เป็นไงครับ งวดที่แล้วมีโชคมีลาภกันในบ่ ถึกหวยถึกเลขถึกเบอร์มี ได้โชคได้ลาภนั่นบ่ครับ ผู้ใดถือก็ดีด้วยครับเด้อดีใจนำถ้าผู้ใดบ่ถือก็สู้ต่อไป ผมก็บ่ได้หยังหรอกงวดนี้ก็หลุดคือกัน แต่ผมก็ต้องสู้ต่อไป นะครับ อ่าท่านั้นมาติดตามเมืองสูตรเนี่ยสูตรนี้ก็เข้าเยอะครับสูตรสามตัว สูตรสามตัวตรงนะครับ สถิติมันก็เดินดีมาตลอดอยู่ครับ อ่างวดที่หนึ่งก็เข้าสี่ศูนย์ห้าเนาะ สี่ศูนย์ห้างวดที่สองก็มาเข้าอ่า ห้าเก้าสี่ สูตรงวดที่สามก็มาเข้าห้าแปดสาม แล้วก็งวดที่สี่ก็มาเข้าสามสามสอง งวดนี้ผิดครับ ผิดแล้วก็มาเข้างวดนี้ สองตัวหกเก้า อ่าสองตัวหกเก้า แล้วมางวดล่าสุดวันที่สิบหก อ่าสิบหกเดือนสิบ นะครับ มันก็เข้าอยู่ครับ แต่ถ้าสมาชิกรู้จัก เล่น สองตัว จริงๆแล้วว่าสามตัวมันก็อยากไม่ยากนะครับเนาะก็ให้ตัดสองตัวนะครับ แต่ถ้าสมาชิกท่านไหนตัดสองตัวก็จะถึงหนึ่งหานะครับนี่ หนึ่งห้าหนึ่งเก้าห้าห้าห้าเก้า แต่ว่ามันเป็นเลขล่าง มันไปล่างนะครับเนาะ อ่าแต่นั้นเดี๋ยวมาตามต่อสูตรนี้ก็ อีกสูตรหนึ่งนะครับที่จะได้มาตามต่อ <coughs> แต่สูตรนี้หลุดครับเนี่ย ของหกตัวเดียว หกตัวเดียวครับสูตรนี้ปล่อยถิ่มแล้วบ่แล้วมันผิดหลายงวดแล้ว นะครับผิดมาสองงวดซ้อนแล้ว บ่ตาม นะครับบอหัวนี่บอ ไม่ตามนะครับ แล้วก็มาเอาตามสูตรนี้ อ่าสูตรนี้นะครับ สูตรเนี่ยวิธีคิดก็ บ่ยากหรอกครับ สมาชิกคงสิจำได้เนาะถ้าผู้ใดเคยติดตามนี่ที่จำได้หรือสูตรนี้คิดแบบใด ก็เอาเนี่ยครับ หลักแสน กับหลักหมื่นมาบวกกันนะครับ หกบวกสอง หกบวกสองแล้วก็บวกหกคงที่นะครับ สูตรที่หนึ่ง นะครับก็ได้สี่ห้านะครับ หกเจ็ดแปดแปดหกเป็นสิบสี่ก็ได้สี่แล้วก็ห้า ถ้าสูตรที่สองก็เลขล่างออกห้าสาม จับห้านะครับห้าห้าบวกตัวของมันเองนะครับ ห้าบวกห้าบวกหนึ่งคงที่ ก็ได้เก้าก็ ก็ได้หนึ่งศูนย์เก้านะครับได้หนึ่งศูนย์เก้า เลขที่ออกก็หนึ่งสี่ หนึ่งสี่นะครับนะ สิบหน่วยล่างนะครับหนึ่งสี่นะครับงวดที่สองก็ สี่บวกสามบวกหก ก็ได้สามกับสี่ ได้สามกับสี่สูตรที่สองก็ได้สาม ได้สองได้หนึ่ง เลขที่ออกก็สี่สองนะครับ สี่สองก็ สี่ สองนะครับ ก็ถือว่านั่นก็ถือครับ มางวดที่สาม สามบวกสามเก้าเก้าบวกหก เก้าบวกหกเป็นสิบห้า เอ้ยสามบวกสามเป็นหกหกสองสิบสอง หกสองสิบสองนะครับ หกสองสิบสอง ก็ได้สองสองแล้วก็สามนะครับ สองสาม อันนี้สี่สี่บวกสี่บวกหนึ่ง แปดเก้านะครับก็ได้เก้าเก้าแปดเจ็ด เลขที่ออกก็แปดสามนะครับนี่ แปดสาม มาสูตรงวดที่สาม สองบวกเก้า สองบวกเก้านะครับ เก้าสิบสิบเอ็ด บวกหกเป็นเจ็ดก็ได้เจ็ดแปด แปดบวกแปดบวกหนึ่ง แปดสองสิบหก แปดสองสิบหก บวกหนึ่งก็เป็นสิบเจ็ด เจ็ดหก เจ็ดห้าหกนะครับหกห้าเจ็ดสลับกันครับ เลขที่ออกเป็นเจ็ดห้าครับเจ็ดห้า แล้วงวดถัดไป เก้าบวกสี่ เก้าบวกสี่ เก้าสี่ก็เป็นสิบสามสิบสามบวกหกก็เป็นสิบเก้าได้เก้านะครับเก้าแล้วก็ศูนย์ ได้เก้ากับศูนย์นะครับ สูตรที่สองเจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่สิบสี่บวกหนึ่งเป็นสิบห้าห้าสี่สาม เลขที่ออกก็ห้าศูนย์นะครับ ห้าศูนย์ ก็เข้าที่ห้าศูนย์นะครับ แล้วงวด ถัดมา สี่บวกสี่แปด แปดกับหก แปดหกเป็นสิบ สิบสี่นะครับแปดหกเป็นสิบสี่ก็ได้สี่กับห้านะครับ ตัวนี้ผมเขียน ที่แรกผมเขียนผิดครับผมเลยมาเขียนซ้ำใหม่ บ่เป็นแก้ตัวเลขเลยครับ ท่านบวกเลย สี่บวกสี่เป็นแปด แปดบวกหกก็เป็นสิบสี่ก็ได้สี่ สี่แล้วก็ห้านะครับ ได้ห้า แล้วก็ห้าบวกห้าบวกหนึ่ง ก็ได้ห้าบวกห้าก็ได้สิบบวกหนึ่งเป็นสิบเอ็ด ได้หนึ่งศูนย์เก้านะครับ ได้หนึ่งศูนย์เก้าเลขที่ออกก็หนึ่งห้านะครับ ออกหนึ่งห้านะครับ อ่ามางวดปัจจุบัน งวดปัจจุบัน หกบวกหนึ่ง นะครับ หกบวกหนึ่งก็เป็นเจ็ด เจ็ดบวกหกก็เป็นสิบสาม ก็ได้สามแล้วก็สี่นะครับได้สามแล้วก็สี่ อ่า เลขล่างออกหนึ่งห้าก็เอาหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่ง ก็เป็นสามสามแล้วก็สองหนึ่ง อ่า งวดประจำวันที่ ประจำวันที่ หนึ่งพฤศจิกายนนะครับ จำวันที่หนึ่งพฤศจิกา จำวันที่ หนึ่ง เดือนสิบเอ็ดนะครับ ทับ หก ห้านะครับ แล้วก็รอผลนะครับ รอผลนะครับ เอาว่าเนี่ยมันจะเดินต่ออยู่บ่ ผมคิดว่ามันน่าจะเดินครับเพราะมันเข้ามาตลอดนะครับสองตัวล่าง แต่ถ้าจับเล่นจริงๆมันก็ถูกครับแต่มันจะ ถ้าจับก็จับแบบ ต้องสลับกันนะครับ อ่า สามสามสามสองสามหนึ่ง สี่สามสี่สองสี่หนึ่ง นะครับ ก็กลับตัวนั้นนะครับเลขสูตรนี้ต้องต้องกลับพร้อม กลับพร้อมมันสิได้อยู่ ถ้ากลับเนาะสามสาม สามสองสามหนึ่ง กลับพร้อมก็สิได้อยู่ สิบสองชุดนะครับ ถ้ากลับพร้อมก็สิได้อยู่สิบสองชุด จากไหนก็มาครับเนี่ย ถ้าพวกกลับก็ จับเลยครับ สามสามสามสองสามหนึ่งสี่สองเอ้ยสี่สามสี่สองสี่หนึ่ง สี่หนึ่งได้หก หกบวกหกก็เป็นสิบสองนะครับเนาะกลับชุด อ่ะ สมาชิกท่านใดสนใจสูตรนี้ก็ ท่านใดติดตามอยู่ก็รีบเอาไปครับ ไปพิจารณาเลยครับสูตรเนี่ยผมก็ ผมชอบอยู่จริงๆมันเดินแล้วก็เดินดีครับยังบ่มีพลาดเลย เข้ามาหนึ่งสองสามสี่ห้า หกนี่งวดที่เจ็ดครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด นี่งวดที่เจ็ด งวดที่เจ็ดจะเดือนต่อป่ะสมาชิก มาลุ้นต่อกันนะครับเนาะสำหรับสูตรนี้ นะมาเบิ่งอีกสูตรหนึ่งครับ อ่าวันนี้ฝากสูตรดับไว้นะครับเด้อ สูตรดับขาดบน ที่ผมลงให้สมาชิกไปแล้วครับ ดับหมดเลยบ่มีมา งวดที่แล้วดับเก้านะครับ อ่างวดที่แล้วดับเก้า ไม่มีเก้าไม่มีเก้านะครับเลขที่ออกหนึ่งศูนย์หก ล่างหนึ่งห้านะครับ แล้วงวด หนึ่งเดือนสิบเอ็ดทับหกห้าเนี่ย ดับสี่นะครับ ดับสี่ขาดบน ดับสี่ขาดบนก็คือเลขโบโบมานะครับ ภายในสามตัวเนี่ยโบมา เพราะมันสถิติมันถือมาตลอดเลยครับ งวดนี้เป็นงวดที่ยี่สิบสี่เลยครับ เนี่ยไล่ลงมาเลยถือมาตลอดเลยครับบ่มีพลาด สำหรับสูตรนี้สูตรดับสูตรนี้ ขนาดที่ตามครับเพราะว่ามันเดินดี ท่านใดสมาชิกอะ สนใจก็เอาไปเลยตัดออกลดต้นทุนลงไปอีก ในหลายเลยครับตัดออกนะครับ อ่า ฝากสูตรนี้ครับอีกสูตรหนึ่ง อ่าในสูตรตัวเดียวบนนะครับ สูตรตัวเดียวบน อ่างวดแรกก็คำนวณได้แปด ก็ออกแปดสาม งวดที่สองคำนวณได้สามก็ออกสามสอง งวดที่สามคำนวณได้ศูนย์ออกศูนย์สาม งวดที่สี่คำนวณได้หกก็ออกหกเก้า งวดที่ห้าคำนวณได้หนึ่ง หนึ่งแต่มันไปหลักร้อยครับหนึ่งมันไปหลักร้อยก็ถือว่ามานะครับเนาะเลขตัวเดียว สำหรับเป็นเลขวิ่งได้ครับ สำหรับบนนะครับ เลขที่ออกก็ หนึ่ง ศูนย์ หก นะครับ หนึ่งศูนย์หก เดี๋ยว คลิปหน้าเดี๋ยวมาตามต่อนะครับ คลิปหน้ามาตามต่อเดี๋ยวผมสิเฮ็ดลงให้สมาชิกสำหรับสูตรนี้อีกสูตรหนึ่งนะครับ แล้วสูตรนี้ สูตรสามตัวนี่ก็ มันก็หลุดเนาะครับเนาะสูตรตัวเนี้ยมันหลุด เพราะว่ามันได้ แปดเก้าห้าเก้าหนึ่ง แต่ถ้าจับหนึ่งจับมั่งสี่ก็หนึ่งห้าห้าหนึ่งมันก็ได้แต่มันสูตรนี้ไม่เป็นสูตรบน แต่ไปล่าง ผมก็ถือว่าผิดนะครับ ผมเลยมาจับให้นี่ครับเนี่ย เก้าชนดับแปดชนดับ อ่า เก้าชนดับเก้าชนดับเหลือเนี่ยครับเหลือหนึ่งหา จริงๆแปดเนี่ยมันดับหลักสิบ ผมก็เลยเอามาไว้หลักหน่วยก็เลยจับเป็นหนึ่งห้าแปดให้ อ่าสมาชิกเส้นใดแต่รู้ว่าไปไปตัดเอาแต่ก็ กสิถือเนาะครับเนาะ สำหรับสูตรนี้แล้วคลิปหน้ามา มาตามต่อครับ อ่าสำหรับสูตรนี้ แล้วสูตรนี้ก็หลุดครับ สูตรนี้หลุดบ่เข้า อ่ะสูตรนี้มันหลุดบ่เข้าแล้วก็มา ต่ออีก สูตรนี้ สูตรนี้ก็หลุดอีกนะครับ บ่เข้า แต่ดันไปเข่านู่นครับ หนึ่งหามาเข่าแถวล่างไปไปเข่าล่างมันมามาเข่าแบบนี้นะครับเนาะ แต่ถ้ามาแบบนี้มันก็ถือครับแต่ว่ามันไปไปล่าง จริงๆสูตรนี้มันเป็นสูตร อ่าสูตรสองตัวบนรัฐบาลนะครับ แต่ว่า แต่ว่าหนึ่งมันมันก็ถือว่าผิดครับ เขาแบบนี้ผมถือว่าผิดเดี๋ยวนี่งวดงวดหน้าผมคำนวณไว้ให้แล้วครับ สูตรนี้สำหรับสูตรนี้ผมคำนวณไว้เรียบร้อยแล้ว คำนวณสูตรที่หนึ่งก็ สูตรหลักสิบก็คำนวณได้เจ็ดกับหนึ่ง สูตรหลักหน่วยก็คำนวณได้สามกับเจ็ดนะครับ จับชุดได้ก็มีเจ็ดสามเจ็ดเจ็ดหนึ่งสามหนึ่งเจ็ด งวดหนึ่งพฤศจิกาหกห้านะครับ อ่ารอผลกันนะครับ สำหรับสมาชิก ที่ ยังติดตามอยู่สำหรับสูตรนี้นะครับ ถ้ามาก็ชอบก็เอาไปแล้วครับเด้อถ้าโบมากะพานนะครับสำหรับสูตรนี้ อันนี้สูตรจะสูตรนี่เดี๋ยวจังมาเบิ่งแล้วครับ แล้วงวดหน้าผมสิมาคำนวณเบิ่งเป็นเป็นสูตรใหม่ที่ผมเฮ็ดไว้นะครับ แล้วมันก็เข้าดีอยู่ สำหรับตัวหนังสือสีแดงนะมันที่เข้านะครับสำหรับสูตรนี้เป็นสูตรเด่น สูตรเด่นบน เด่นบนสองสูตรนะครับ สูตรหนึ่งสูตรสอง ในคลิปหน้ามาตามต่อกัน สำหรับสูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะครับ สูตรนี้เป็นสูตรใหม่เนาะ อ่ามา ส่วนนี้ก็หมด <coughs> หมด <coughs> หมดไปแล้วนะครับ อ่าสุดท้ายก็ดีก็ขอ อ่า ฝาก สมาชิกทั้งช่องนะครับ อ่าท่านที่ติดตามอยู่ตลอด อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ กดลูกกระดิ่งไว้เพื่อจะได้รับข่าวสารที่ผมจะลงคลิปใหม่ๆถัดไปนะครับ อ่า สุดท้ายก็อย่าลืม <coughs> เป็นส่งก็ที่เป็นวัดเป็นไข่เลยครับมัน ท่านได้สนใจก็พิจารณาบังคับด้วยครับเด้อเดี๋ยวว่าตามตามต่อกันงวดหน้าคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นก็เดี๋ยวผมเป็นจังไดครับหวยซ่องกับพวกเขานะครับเนาะโอ้ยหลุดเบิดซ่องก็ได้ งวดนี้ อ่ะมาสู่ต่อกัน อ่ะสุดท้ายก็ เป็นเพียงแนวทางนะครับเด้อพิจารณากัน เดี๋ยวผมจะได้เอาสูตรที่มันเข้ามาลงต่อเดินต่อตามต่อกันนะครับคลิปนี้ก็ ขอให้สมาชิกทุกท่านจงโชคดีนะครับอย่าเจ็บอย่าจนคิดสิ่งใดสมความมาปรารถนานะครับเด้อ ขอให้ถูกหวยด้วยมือมีเงินมีทองใส่ ได้ทุกทุกคนนะครับสวัสดีครับ